ยาย ยาย เฮ้ยเฮ้ยมามามา
อ้อยอ้อยน้ำตาลเอ้ย
น้ำตาล
เอิ้นน้ำตาล
น้ำตาลลืมเห็น
มามาไปเอิ้นชื่อเพิ่น
น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล
ตาลตาล
ตาลตาล
เดี๋ยวละ
เขาจะคว่ำอยู่บ่
มาเขาผ้าลูกเขาว่าห่มแน่อุ๊ย
ย่านเนาะ
ฮ้อน
<laughs> กลัว ย่าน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  เฮ้อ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 
เอานั่งโต๊ะนี่นี่นี่โต๊ะโต๊ะโต๊ะ อันแขกมาเฮือน
โดนแล้วน้ำตาลโดนแล้ว
ใช้เขานะบ้า พักกันสวบ
เนี่ย นะ ตัวไหนลูก
ตาล อย่าดื้อเด้
ตาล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 
เดี๋ยวแม่ตีเด้
มาแล้วมาแล้วยายมาแล้วยาย
ตาลให้เพิ่นดมลูกเพิ่น
ตาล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  น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
ให้เพิ่นดมโลด อย่าไปย่านลูกตาลตาลลูกหัวมัน
ตาลตาล ตาลเอ้ย
ไปล่ะ แม่เจ้าเฮือน
ไหน ไม่บ้านบ่ บ่ได้มาเห็ดของ
เฮ็ดของขา
โอ้น่ารักจังเลยสีอะไรบ้างเนี่ย สีขาวกับมีบ่
สีขาวนั่นเขาเอาล่ะ
อ๋อเขาเอาแล้วโอเค
เหลืออยู่6 ตัว
ปอสีอะไร เนี่ยครับ
อุ่นเอียน
ตัวนี้คือนอนดีเถอะยาย
ไง นอนดีหมดทุกตัวเด้อ
เอาติ
อันนี้เขาเอานี่
<laughs> โอ้นี่น่ารักจังเลยสีเนี่ยแพนด้าเนี่ย
อีเจ้าของเฮือนนี่
โอ้ยแพนด้าแพนด้าเห็นไหมแพนด้า
อีแพนด้า ดูดนม
เอามาหิวนมบ่
มันได้ถ้าเด็กป้อนเข่ามันเด้
อันนี้เขาคุกเข่าน้ำซุปก็ได้เนาะ
แมน
คุกเข่าน้ำซุปก็ได้
แล้วก็บัดนี้กระดูกอันเฮาขายของ เอาคนใส่เขา
โอ้ยมัน
เพิ่นถือกิน
อ๋อให้มันถือกินถือตั้งไหนมันก็บ่กินแล้ว
บ่กินบ่ทันได้บ่มีแขว
แต่ว่ามันน้อยอยู่ ตาลตาลตาลน้ำตาล
เดี๋ยว อีน้อยๆกอดกันนอนนำกัน
นี่หน่อยเลยหน่อย
มันไปกรุงเทพ
เอาเตี๋ย
ว่าหมาออกมาใหญ่แต๋วให้ในเด้อ
น้ำตาล
เอาสองตัว มันบอก
ผ่า
เออมันข้อมามันบอกว่าสองตัว
ปอจะเอาตัวไหน น้ำตาลน้ำตาล น้ำตาล
อาจารย์นั้นว่าให้ไปเอานมให้หลานกับบ่ทันที่ฮอดไสอยู่ ไปตัดหญ้า นะ
ไม่กินนมโรงเรียนได้อยู่เนาะ
นมโรงเรียนนมจืดก็ได้
นี่ นมโรงเรียนมีอยู่
นะ
เพื่อนแพนด้าเฮาแล้ว ปอเอาสีไหนลูกฮะ
แพนด้าน้องแพนด้า
อัน
แพนด้าเขาจะเอาแล้ว
แพนด้าน้องเอาเราล่ะ
แพนด้าน้องเอาแล้ว
น้องการ์ตูนเอาเรา
น้องการ์ตูนเอาแล้ว
น้องการ์ตูนอันข้อมาให้ยายแต๋วข้อมาให้มึงแน่ เพิ่นอัน
สวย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 
ก็เลยถ่ายรูปไปเพิ่นว่าเอาสองตัว
แพนด้าเห่าดีจังเลยแพนด้าเนี่ย
เพิ่นเห็นน้องเพิ่นเอ้ยเพิ่นหัวสั่น มักหมา
บ่ ที่แรกผมก็ไอ้บ้านมีหัวบ้านอยากเลี้ยงเอามาแล้วตัวหนึ่งที่แรกเอามาแล้วตัวหนึ่งโอ้ยแลนออก ก็บัดนี้มันมีหัวแล้วก็เลย
เออคันมันมีหัวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาก็ง่าย
แมนเราก็เลี้ยงมัน
ไก่นั่นมันบินไปเฮือนคน
ไม่ตื่น
อันนี้เรานอนหลับ หลับคือตายแล้วเนี่ย ฮะ หลับคือตาย
จังสัน
ไม่ใช่มันตายแล้วบ่
<laughs>
น้ำตาล
อันร้านอีอยู่โคราชอันมาอีตาขาว
มันบ่กัดบ่ยายน้ำตาล
ฮะ
มันบ่กัดบ่
หูคือหยังนี่
เอามันผมเนี่ยมันห่วงไหม น้ำตาลน้ำตาล ฮันน่ะฮันน่ะฮันน่ะ
<laughs>
มันชำเรื่องเบิ่งความเด้
นี่สีน้ำตาล
นี่เนาะ แล้วจะเอาสองตัว ได้ให้สองตัวอยู่บ่
ก็แล้วแต่เอาแล้วบัดนี้อันเขาเอาสองตัว แต่ว่าสีดำนั่นเอาตัวใดก็ได้
น้ำตาลนี่บ้างบ่
ว่าง
โอเค
ไม่
นี่เนาะ น้ำตาลเลย เฮ้ยเสียวเสียวเสียวมาไง มันกัดบ่
ว่า ตาล
กินนม มันเดินไม่ได้ มันเดินได้
น้ำตาล <laughs> เอามันหมนไปกินนมมันบ่ ตัวนี้ก็ได้ครับตัวดำตัวไหนตัวหนึ่ง
ใจเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้อีแดง
ตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่านเห็นบ่
เอ๊ แม่ว่าให้ฟังความ เดี๋ยวจะบ่ได้กินข้าว
ตัว อยู่คู่กันนะยายตัวอยู่คู่กันนะเออ
นี่หรอ
เดี๋ยวผมไปถ่ายอยู่รถด้วย ผมย่าน
<laughs>
แม่มัน น้องตาลเนาะ หายหรือเปล่า น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล <laughs> ยายผมมาก่อนจะเผาไหนมามันหูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว